สวัสดีค่ะ ค่ะ หนูกุญแจซอลนั่นแหละค่ะ ยังไงนะคะ จะเชิญชวนให้ไปดูคอน minicon นะคะ ที่ Jet เอกมัย ธีมเนี่ยน่าสนุกมากเลยนะคะ ก็พี่ๆแฟนคลับก็ช่วยกันคิด แล้วก็ มีหนูเป็นส่วนร่วมด้วย แล้วก็ครอบครัวหนูก็แบบมีส่วนเกี่ยวข้องมาช่วยในการคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอะไรที่ตื่นเต้นต้องติดตามนะคะจะเป็นยังไง ก็ ที่จริงอยากให้แบบทุกคนสนุกแล้วกันนะคะ ก็อยากเพราะว่าเป็น minicon ที่แบบว่าเป็น minicon เดี่ยวของหนูครั้งแรก ก็อยากให้แบบทุกคนมาสนุกด้วยกัน อาจจะมีหลายรูปแบบหลายรสชาติอะไรเงี้ย เพราะว่า เปรียบให้เห็นถึงสวนสนุกก็จะมีแบบ feel ที่แบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย โอ้โหก็ไม่เรียกเซอร์ไพรส์ค่ะ ถ้าเกิดเราบอกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์ต้องอย่าลืมติดตามนะคะ วันที่หกนะคะ เวลาบ่ายสองที่ Jet เอกมัยค่ะ Sal in Wonderland ค่ะ อ่านะคะ นี่ก็จัดให้ที่พี่แฟนคลับจัดให้หนูใช่ไหมคะ แต่หนูก็จะร้องเพลงให้พี่แฟนคลับทุกคน แล้วก็จะมีอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์ก็อย่าลืมติดตามดูแล้วกัน
แล้ว
เฮ้ยครับพี่ซื้ออะไรดีคะ สนใจซื้อบัตรได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Gunjaesal ดอท เน็ต หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท พันทิป ดอท คอม เข้าไปที่เว็บเฉลิมกรุง แล้วก็ search บ้านตัวโน้ต
ได้ข่าวว่าเขาห้ามขายของ
นะคะแล้วก็แล้วก็ search หนูเวลาหนูไม่เคยหาหน้าหลักเจอสักทีหนึ่งหนูก็จะต้องมา search แล้วก็ไล่ทีละอันเหมือนเดิมนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมดูที่เว็บหน้าหลักนะคะ หรือไม่เจอพี่ๆนะคะ หน้าสวยๆเนี่ยเป็นแฟนคลับหนูนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ได้เลยหมดแล้วหมดเลยนะคะ หรือว่าติดต่อตามหมายเลขได้ไหมคะติดต่อติดต่อที่หมายเลข
เยอะจัง ได้ค่ะ
ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ บัตรเนี่ยเอ่ออย่างน้อยก็มาช่วยอุดหนุนกันนะคะ ก็หนูก็เป็น minicon แรกตื่นเต้นเหมือนกันก็เต็มที่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแล้วก็อย่าลืมดูละคร อย่าลืมดูละครด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นสนุกสนานเต็มที่แล้ว
สดมาก
<laughs>